เหตุผลหลักๆก็คือส่วนใหญ่ก็คนไข้จะมีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบครับซึ่งโดยทั่วไปเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อของหัวใจหลักๆก็จะมีอยู่สามเส้นมีข้างซ้ายสองเส้นแล้วก็ข้างขวาหนึ่งเส้นซึ่งปัจจัยเสี่ยงก็เกิดจากทั้งอายุของคนไข้กรรมพันธุ์โรคประจำตัวบางอย่างเช่นเบาหวานความดันโรคไตแล้วก็พฤติกรรมบางอย่างของคนไข้เช่นการสูบบุหรี่ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ก็จะทำให้เส้นเลือดหัวใจตีบแล้วก็ทำให้มีอาการโดยอาการเนี่ยมีตั้งแต่ไม่มากก็คือมีปัญหาเรื่องของออกกำลังกายได้น้อยทำงานได้น้อยลงเหนื่อยง่ายไปจนถึงอาการรุนแรงมากน้ำท่วมปอดนอนราบไม่ได้หรือว่าอาจจะรุนแรงมากจนถึงเสียชีวิตเฉียบพลันได้ครับ การผ่าตัดบายพาสหัวใจก็คือการทำทางเบี่ยงข้ามจุดที่เส้นเลือดของหัวใจของคนไข้ที่ตีบไปครับโดยการเราใช้เส้นเลือดจากบริเวณตำแหน่งอื่นเช่นที่ใต้หน้าอกแขนแล้วก็ต้นขาทำทางเบี่ยงข้ามไปครับโดยการผ่าตัดเนี้ยอาจจะใช้เครื่องปอดและหัวใจเทียมช่วยหรือไม่ก็ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับลักษณะสภาพของคนไข้ลักษณะเส้นเลือดบริเวณที่ตีบครับผม อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของถ้าสูบบุหรี่ก็ต้องหยุดบุหรี่ครับแล้วก็ควบคุมอาหารนะครับอันที่สำคัญมากอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการรับประทานยาครับยาบางชนิดสามารถทานต่อเนื่องได้จนถึงวันที่ผ่าตัดหัวใจยาบางชนิดจำเป็นต้องหยุดก่อนที่จะทำการผ่าตัดหัวใจเพื่อลดความเสี่ยงนะครับดังนั้นเวลาที่มาพบแพทย์แนะนำว่าน่าจะต้องนำยาที่รับประทานอยู่มาด้วยครับเพื่อจะได้เตรียมตัวสำหรับการผ่าตัดครับผม แบ่งเป็นระยะแรกนะครับก็คือเฝ้าระวังการเกิดภาวะแทรกซ้อนนะครับแล้วก็รับประทานยาตามที่แพทย์แนะนำนะครับผมแล้วก็ในระยะยาวก็อาจจะต้องรับประทานยาต่อเนื่องแล้วก็ควบคุมปัจจัยความเสี่ยงโอกาสที่จะทำให้เกิดซ้ำครับผม โดยทั่วไปแล้วเนี่ยหลังผ่าตัดบายพาสเส้นเลือดที่หัวใจแล้วเนี่ยมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้นะครับปัจจัยที่จะทำให้ป้องกันไม่ให้ลดโอกาสการกลับมาเป็นซ้ำก็คืออันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการปฏิบัติตัวนะครับก็คือเรื่องของการงดสูบบุหรี่การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็การควบคุมโรคประจำตัวบางอย่างที่ผู้ป่วยเป็นมาตั้งแต่ก่อนผ่าตัดนะครับเช่นการควบคุมเบาหวานการควบคุมความดันแล้วก็การควบคุมไขมันนอกจากนี้หลังผ่าตัดแล้วนะครับก็ยังจำเป็นต้องทานยาต่อเนื่องนะครับเพื่อลดโอกาสการเกิดซ้ำได้ครับผม